สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าเงินเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนวันสุดท้ายจริงๆ
ใช่เลยครับ
ไม่ว่าจะวัยไหนๆ ค่าใช้จ่ายมันมีตลอดเวลา วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยค่ะ ว่าการวางแผนการเงิน การออมหรือแม้แต่ประกันเนี่ยมันสำคัญในแต่ละช่วงวัยยังไงบ้าง
ครับผม
ก็จะมีทั้งคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าข้อผิดพลาดที่คนมักจะทำกันบ่อยๆ พร้อมตัวอย่างจริงเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าการเตรียมตัวไว้ก่อนมันดีกว่าแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ เพราะอย่างที่ทราบกันดีชีวิตมันไม่แน่นอนจริง ๆ ครับ การวางแผนเลยไม่ใช่แค่เรื่องว่าจะมีเงินพอใช้ไหม แต่มันคือการจัดการความเสี่ยงด้วย แล้วก็สร้างความมั่นคงให้ชีวิตในระยะยาวครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่วัยแรกเลยดีไหมคะ วัยเด็ก0ถึง15 ปีที่เขาบอกกันว่ายังหาเงินเองไม่ได้แต่ใช้เงินเก่งมาก
ครับ หัวเราะเบา
นึกดูแล้วพ่อแม่นี่ทุ่มเทเยอะจริง ๆ นะคะ ไหนจะค่าคลอด ค่าผ้าอ้อม ค่านม ค่าวัคซีน แล้วก็ค่าเล่าเรียนตั้งแต่เล็กจนโต โอ้โห
ๆ ใช่ครับ ยังมีกิจกรรมพิเศษอะไรอีกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยบางข้อมูลประเมินว่าอาจจะสูงถึง 1.5 ล้านถึง 3 ล้านบาทได้เลยนะคะสำหรับ 15 ปีแรก
ครับผม สูงมากทีเดียว
ทั้งๆที่เด็กก็ยังไม่มีรายได้เลย แล้วแบบนี้พ่อแม่จะจัดการความเสี่ยงตรงนี้ยังไงได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือความเสี่ยงหลักๆของวัยนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เช่นเจ็บป่วยหรือจากไปก่อนเวลาอันควร แล้วใครจะดูแลค่าใช้จ่ายตรงนี้ต่อ
อ๋อค่ะ
เครื่องมืออย่างประกันจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญครับ เช่น ประกันชีวิตที่ช่วยให้มีเงินก้อนสำรองไว้ถ้าพ่อแม่เป็นอะไรไป ลูกก็ยังมีทุนการศึกษาหรือเงินใช้จ่ายต่อได้ หรือจะเป็นประกันสุขภาพเด็ก อันนี้ก็ช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาล ซึ่งเดี๋ยวนี้แพงมากจริง ๆ นะครับ
จริงค่ะ แพงขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีประกันสะสมทรัพย์เพื่อการศึกษา อันนี้ก็เป็นการออมระยะยาวให้ลูกไปพร้อม ๆ กับมีความคุ้มครองด้วย พูดง่ายๆคือการวางแผนแต่เนิ่นๆ มันเหมือนเป็นการปกป้องอนาคตของลูกไว้นะครับ
โห ฟังดูแล้วมีลูกนี่ค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ต้องวางแผนกันดีๆ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
อ่ะ ขยับมาที่วัยทำงานบ้างค่ะ ช่วงอายุประมาณ 25ถึง55 ปี
ครับ ช่วงพีคเลย
ใช่ค่ะ เรียกว่าหาเงินก็เก่ง ใช้เงินก็เก่งไม่แพ้กัน เป็นช่วงที่รายได้อาจจะสูงสุด แต่ภาระก็สูงสุดเหมือนกัน ทั้งผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าครองชีพต่าง
ดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก ค่าเทอมลูกอีกสารพัดเลยครับช่วงนี้
ๆ จริงค่ะ มีข้อมูลน่าสนใจด้วยนะคะว่า วัยนี้ความเสี่ยงโรคหัวใจเพิ่มขึ้นถึง 300%เมื่อเทียบกับสัก 20 ปีก่อน
โห เยอะมากนะครับ
แล้วที่น่ากังวลกว่าคือ คนไทยวัยนี้ออมเงินเฉลี่ยแค่ 8%ของรายได้ ทั้งๆที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรจะ 20%
อืม อันนี้น่าห่วงครับ
หมายความว่าคนส่วนใหญ่อาจจะกำลังเดินเข้าสู่วัยเกษียณแบบแทบไม่มีกันชนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ วัยทำงานนี่แหละครับสำคัญมากๆเลยในการวางแผน ข้อผิดพลาดที่ผมเจอบ่อยๆ เลยนะครับ 1. คือซื้อประกันช้าไป คิดว่าตัวเองยังแข็งแรงยังไหวอยู่ รอให้ป่วยก่อนค่อยซื้อ
แล้วพอป่วยจริงก็อาจจะซื้อไม่ได้แล้วหรือแพงมาก
ใช่ครับ หรือแพงมาก 2 คือเลือกผิดประเภทไปหน่อย บางทีไปเน้นประกันแบบออมทรัพย์ หวังผลตอบแทนเยอะๆ แต่ความคุ้มครองเรื่องสุขภาพหรือเรื่องชีวิตมันน้อยเกินไป ทั้งที่จริง ๆ แล้ววัยเนี้ยภาระเยอะ ความคุ้มครองสูงๆเนี่ยสำคัญกว่า
อ๋อค่ะ
3 ก็คือ ซื้อแล้ว ทิ้งไว้เลย ไม่เคยกลับมาดูมาทบทวนเลย ทั้งๆที่ชีวิตเรามันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ภาระอาจจะเพิ่มขึ้น หรือบางทีอาจจะลดลงก็ได้ครับ
แล้วที่บอกว่าเลือกผิดประเภทนี่แบบไหนที่ควรจะเน้นเป็นพิเศษสำหรับวัยทำงานคะ
คือหัวใจสำคัญของประกันจริง ๆ มันคือการโอนย้ายความเสี่ยงนะครับ วัยเนี้ยความเสี่ยงสูง ทั้งเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุ เรื่องรายได้ เพราะงั้นประกันที่สำคัญมากๆเลยคือ ประกันสุขภาพครับ เอาไว้รับมือค่ารักษาพยาบาลก้อนใหญ่ ๆ
ค่ะ
ประกันโรคร้ายแรงอันนี้ก็สำคัญ ให้เงินก้อนเมื่อตรวจเจอ จะได้เอาไปรักษาตัวหรือใช้จ่ายโดยไม่ไปกระทบเงินออมส่วนอื่น แล้วก็ประกันชีวิต อันนี้จำเป็นมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นเสาหลักครอบครัว เพื่อปกป้องรายได้ให้คนที่อยู่ข้างหลังถ้าเราเป็นอะไรไป
อืม เข้าใจค่ะ
ส่วนประกันสะสมทรัพย์ก็ถือเป็นตัวช่วยสร้างวินัยการออมที่ดีครับ อาจจะให้ผลตอบแทนดีกว่าฝากธนาคารนิดหน่อย แถมลดหย่อนภาษีได้ด้วย
แต่สภาพคล่องก็จะน้อยกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่ามันถอนออกมาใช้ยากกว่าเงินฝาก ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องดูความสามารถในการจ่ายเบี้ยของเราด้วยนะครับ ไม่ควรเกินสัก 10%ของรายได้ แล้วก็เลือกให้มันตรงกับความจำเป็นของเราจริง ๆ ไม่ใช่ซื้อตามเพื่อนหรือตามกระแสไปเรื่อย
ชัดเจนเลยค่ะ ต้องเน้นปกป้องความเสี่ยงก่อน แล้วค่อยต่อยอดเรื่องการออม ทีนี้มาถึงช่องสุดท้ายค่ะ วัยเกษียณ 60 ปีขึ้นไป
ครับผม
ช่วงที่หยุดหาเงินแล้วแต่ยังต้องใช้เงินทุกวัน จุดเปลี่ยนสำคัญคือ รายได้ประจำมันหายไปแต่ค่าใช้จ่ายนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาล
ใช่เลยค่ะ อาจจะพุ่งขึ้น 3-5 เท่า มีข้อมูลน่าสนใจบอกว่า อายุสุขภาพเฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ 65 ปี แต่อายุขัยเฉลี่ยเราไปถึง 75 ปีครึ่งนู่นแน่
อืม ต่างกัน 10 ปีเลยนะครับ
ค่ะ แปลว่าอาจจะมีช่วง 10 ปีสุดท้ายที่สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดี ต้องพึ่งพาคนอื่น ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาประเมินกันว่าอาจจะสูงถึง 3-5 ล้านบาท
ครับผม
แต่ที่น่ากังวลมาก ๆ คือ คนไทยกว่า 70%ไม่มีเงินออมเพียงพอสำหรับใช้หลังเกษียณค่ะ
ใช่ครับ
และนี่คือผลของการที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้ามาก่อนตั้งแต่ตอนที่ยังทำงานอยู่นั่นแหละครับ การรอมาคิดเรื่องเกษียณตอนใกล้ๆ หรือว่าหลังเกษียณไปแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่น่าเสียดายมาก เพราะตอนนั้นอาจจะทำอะไรมากไม่ได้แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องประกันสุขภาพ
ถูกต้องครับ ถ้ามาซื้อตอนอายุเยอะๆเนี่ย เบี้ยประกันจะแพงมหาศาลเลย หรือบางทีบริษัทเขาก็ไม่รับแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นประกันอย่างประกันบำนาญที่ให้เงินใช้รายเดือนหลังเกษียณ หรือว่าประกันสุขภาพเนี่ยควรจะเตรียมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่ตอนยังทำงานอยู่มีกำลังจ่ายเบี้ยไว้ การวางแผนที่ดีไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเองนะครับ แต่มันยังช่วยให้เราไม่ต้องไปเป็นภาระของลูกหลานในอนาคตด้วย
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปได้ว่าทุกช่วงชีวิตจริง ๆ มันมีโจทย์ทางเงิน มีค่าใช้จ่ายรออยู่ตลอด การวางแผนการเงิน การออม แล้วก็การใช้เครื่องมืออย่างประกันให้ถูกจังหวะ ถูกประเภทเนี่ย เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่
ครับผมขอฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งนะครับว่าการมีเงินออมเนี่ยมันสำคัญมากๆอยู่แล้ว แต่การปกป้องเงินออมของเรา จากเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยหนักๆ หรือแม้แต่อายุยืนกว่าที่คิดไว้จนเงินหมด อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย อยากให้ลองกลับไปทบทวนแผนการเงินของตัวเองดูนะครับว่า แผนที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ว่าเราจะออมเท่าไหร่ แต่เราได้คิดถึงวิธีปกป้องเงินก้อนนั้น ให้มันไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้จริง ๆ แล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเพื่อไว้เกษียณ เพื่อการศึกษาลูก หรือเพื่อรับมือกับเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ตามครับ